สวัสดียามค่ำคืนก่อนนอนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทักทายนะเพื่อนๆนะ สิ่งที่ผมต้องการจากพระเครื่องตอนเนี้ยผมรับเช่านะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ผมทำมา1 ปีแล้ว ผมเริ่มเข้าใจในข้อมูล พระเครื่องขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเพื่อนๆนะ อันนี้นะที่ผมต้องการนะมีประมาณอยู่7ประมาณ8องค์นะครับเพื่อนๆถ้ายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆส่งมา ในคอมเมนต์ได้เลยนะอัปโหลดในคอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับผม ไม่ต้องส่งมาทางไลน์ตอนนี้ในหน้าโปรไฟล์ผมจะไม่มีลิงก์ไลน์อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องส่งทาง inbox นะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะ เวลาผมจะเข้าไปดูอีกทีผมไม่รู้แล้วไงอย่างเพื่อนๆเป็นพันคนอย่างเงี้ย แล้วผมเข้าไปดูอีกทีผมไม่รู้แล้วว่าเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาที่ผมต้องการน่ะคือคนไหน พอเข้าใจนะฮะคือคนไหนแต่เพื่อนๆอ่ะเอาเหรียญที่เพื่อนๆเนี่ยที่ผมทำเขาเรียกว่า ทำเป็นคลิปวิดีโอที่แล้วผมโพสต์นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเข้ามาดูในนี้ได้เลยแล้วเพื่อนๆเนี่ย ถ้าในตอนะเพื่อนๆนะในตอเลยเอาในตอเพราะตอมันใจนั้นได้ มันจะ ใส่รูปภาพได้รูปภาพของพระเครื่องนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเอามาใส่นี่อย่างหลวงพ่อผางเนี่ยผมทำไว้ประมาณเดี๋ยวนะ อ่ะ25โพสต์อย่างเงี้ยที่ผมทำเป็น ไอ้นี้ไว้นะเขาเรียกว่าจัดเป็นประเภทไว้อันนี้หน้าของผมนะอันนี้หน้าแรกอันนี้ที่เป็นริบบิ้นเนี่ยริบบิ้นตรงเนี้ย เขาเรียกเป็นหน้าประเภทที่ผมจัดไว้นะเพื่อนๆเนี่ยถ้าเป็นหลวงพ่อผางเนี่ยเพื่อนๆเอามาใส่ โพสต์ไหนก็ได้เนี่ยโพสต์ไหนก็ได้นะเพื่อนๆนะเอามาใส่ได้เลยเนี่ยในโพสต์เนี่ยต่างๆนานาเนี่ยนะอย่างเงี้ย
วันนี้
นะ เนี่ยเอามาใส่ตรงเนี้ยในโพสต์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเอาไปใส่ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคนก็ใส่กันเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยใส่เข้าไปปุ๊บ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 เรียบร้อยใส่เข้าไปอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆนะ เอามาใส่ เนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยเอามาใส่ได้เลยเนี่ย เขามาใส่กันเยอะแยะเลยเนี่ยคอมเมนต์อย่างเงี้ยนี่เอามาใส่ให้ผม เนี่ยคนเอามาใส่อย่างเงี้ยต้องมาใส่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะเอามาใส่ไปเลย คอมเมนต์ไหนเปิดนะคอมเมนต์ไหนไม่เปิดเดี๋ยวผมไปเปิดบางคอมเมนต์ก็ผมยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวต้องไปไล่มาบางทีโพสต์ไปก็ เขาเรียกว่าลืมเปิด เยอะเลยไม่เปิด เพื่อนไม่ได้คอมเมนต์เลย เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนนี่เห็นนะ พอผมเปิดเนี่ยมีตั้ง300กว่าคอมเมนต์อย่างเงี้ย เห็นนะนี่มีคนมาคอมเมนต์เพียบเลยให้เอารูปขึ้นเลยแล้วก็เขียนลายเขียนอะไรไว้นะฮะ อย่างเงี้ยแล้วเหรียญที่ผมต้องการนะเพื่อนๆนะนี่ตามนี้เลยเพื่อนๆเข้ามาดูอย่างเงี้ย ถ้าหลวงปู่แหวนอย่างเงี้ยถ้าต้องการเพื่อนๆก็มาใส่หลวงปู่แหวนเนี่ยใส่เข้าไปเลย อย่างเงี้ยหลวงปู่แหวนนะเพื่อนๆนะนี่ใส่เข้าไปนี่ เห็นไหม นี่ผมทำไว้โพสต์ประมาณหลวงปู่แหวนเกือบ20โพสต์ เนี่ยเพื่อนๆนะใส่เข้าไปที่ผมลืมเปิดคอมเมนต์เดี๋ยวไปเปิดให้หมดเลยนี่ลืมเปิดด้วยเนี่ย ลืมเปิดบางอันก็ลืมเปิดเนี่ยอย่างเงี้ย ใส่มาได้เลยนะใส่รูปใส่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆใส่มาได้เลยเนี่ย แต่เพื่อนจะขายนะใส่ ID Line ใส่อะไรก็ไม่ต้องส่งมาที่ inbox หรือว่าไม่ต้องส่งมาที่ Line เนี่ยอยู่ในคอมเมนต์เพราะว่ามันจะเยอะแล้วผมก็จะดูของผมเองแล้วผมจะเข้าไปดูที่ประเภทว่ามีใครบ้างแล้วผมสนใจเหรียญใดบ้างนะเพื่อนๆนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วผมที่ผมสนใจนะเพื่อนๆนะ นี่ ก็มีหลวง พระร่วงหลังลังปืนนะ อันนี้วัดพระธาตุดอยสุเทพนะเพื่อนๆนะ2515 2515วัดพระธาตุดอยสุเทพเนื้อชินทองแดงนะดีบุบผสมทองแดงเขาเรียกเนื้อชินทองแดงองค์เนี้ย นะครับผมโอเคนะเพื่อนๆนะเนื้อต่อไป หลวงพ่ออินนะเพื่อนๆนะ2504นะเพื่อนๆนะตามนี้เลย เนื้อทองแดงรมดำ อันนี้หลวงปู่แหวนนะเพื่อนๆนะเพิ่งเอาไปใส่ในเมื่อกี้ที่ผมบอกหลวงปู่แหวนเนื้อรมดำของลงกระสาบนะเพื่อนๆนะอันนี้พระเจ้าอยู่หัวเขามีพระราชกระแสรับสั่งให้สร้างตอนที่มี เขาเรียกว่าบล็อกจากลงกระสาบมาแม่พิมพ์จากลงกระสาบแล้วก็เขาก็ทำขึ้นมาจาก อะไรนะเขาเรียก มหาลัยศิลปากรอะไรประมาณนั้นแหละเพื่อนๆดูก็รู้แล้วก็คมชัดแล้วก็เนื้อดำ นี่หลวงปู่ผางก็เหมือนกันเนี่ยจากโรงกระสาบต้องอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเอาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย รุ่นแรก2512นะเพื่อนๆนะไอ้บล็อกคอติ่งบล็อกคงเคไม่ต้องส่งมาเพราะผมไม่ได้ต้องการบล็อกนี่ผมไม่ต้องการเลยแล้วก็หลวงปู่แหวนผมไม่ได้ต้องการบล็อกนะเพื่อนๆนะต้องการแบบลักษณะอย่างเงี้ยจากโรงกระสาบ เอามีรูขนจมูกมีอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาผมไม่เอานะครับ มีขีดนู่นบล็อกที่มี หลวงพ่อผางมี10 กว่าบล็อกเนี่ยผมก็ไม่เอานะผมเอาแบบเนี้ยเพื่อนๆมา แล้วผมให้ราคาสูงด้วยนี่ เหรียญของพระเจ้าอยู่หัวครบ4 รอบนะเพื่อนต้องอย่างนี้นะ ไม่มีดาวกระจงกระจายบล็อกนู่นบล็อกนี่ไม่มีนะฮะเนี่ย บางคนก็มีดาวกระจายข้างบนไม่มีนะเพื่อนๆไม่มีบล็อกจะไม่มี อันนี้ก็เหมือนอันนี้หลวงพ่อเงินนะเพื่อนๆนะทั้งหมดมี8 เหรียญที่ผมต้องการอยู่นี่ผมให้ราคาดี หลวงพ่อเงินต้องแบบนี้นะตัวตอกนะเพื่อนๆนะด้านหลัง เนื้อทองแดงนะเพื่อนๆนะรมดำตอนนี้รมดำมันก็จะหายไปหน่อยนึง ใช้งานเนี่ยมันจะมีอยู่บ้างนี่ประมาณนี้ผิวต้องประมาณนี้นะว่าเนื้อต้องประมาณนี้หน้าตาต้องประมาณนี้อันนี้ผมให้ราคาสูงเลย สูงกว่าที่เพื่อนๆซื้อขายกันอีก นะอันนี้ก็คือ ผู้จารย์โตนะเพื่อนๆนะ2517องค์นี้ก็ หลวงพ่อเงินวัดดอยยายหอม2493นะเพื่อนๆนะโอเค แล้วก็ หลวงพ่ออะไรละ หลวงปู่สุขหลวงปู่สุขนะเพื่อนๆนะตรงนี้2518นะรุ่นพิเศษอย่างนี้นะเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยแล้วก็หลวงปู่เผือกนะเพื่อนๆนะหน้าตาต้องอย่างนี้หลวงปู่เผือกเนี่ยส่งมา ผิวไฟนะเพื่อนๆนะผิวไฟหลวงปู่เผือกเนี่ยทั้งหมด8องค์ เนี่ยที่ผมต้องการแล้วเพื่อนๆก็ไปดูใน ที่ผมเก็บประเภทไว้นะโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดลงรายละเอียดลึกๆของแต่ละประเภทนะโอเคโอเคครับสวัสดีครับ